สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางของยิมโนบัลเดียนั่มนะคะ แล้วก็มุมเกษตรจะมาพูดถึงข้อดีของการเปลี่ยนกระถางแล้วก็การตัดแต่งรากนะคะเพื่อนๆ การที่เราเปลี่ยนกระถางแล้วก็ทำการตัดแต่งรากของต้นไม้หรือว่าแคคตัสของเราเนี่ยก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ จะทำให้รากของเขาเกิดใหม่นะคะ แล้วก็รากของเขาจะแข็งแรงนะคะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างต้นนี้นะคะ3ต้นนี้เป็นไม้ชุดเดียวกันนะคะ ชุดเดียวกันแล้วก็ตอนที่มุมเกษตรเลี้ยงนี่ก็คือเขาโตพอๆกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่มุมเกษตรได้ทำการตัดแต่งรากให้เขานะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ผ่านมา3เดือนนะคะ เขาโตกว่าเพื่อนๆเยอะเลยนะคะ ถ้าเทียบอย่างนี้นะคะ นี่คือหัวนี้คือหัวที่ตัดแต่งรากนะคะ ผ่านการตัดแต่งรากนะคะ ส่วนหัวนี้เนี่ยเป็นหัวที่ไม่ผ่านการตัดแต่งรากนะคะ ยังไม่เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็เป็นชุดเดียวกันนะคะ ถ้าเราเทียบแบบนี้เราจะเห็นความแตกต่างของเขาอย่างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อดีนะคะของการตัดแต่งรากเนาะ ถ้าเพื่อนๆพอที่จะ มีเวลานะคะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางนะคะ หลังการเปลี่ยนกระถางเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนเฉยๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราตัดแต่งรากได้ก็จะดีนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตตรงรอยพวกนี้ไหมคะ รอยพวกนี้จะเป็นรอยการเจริญเติบโตของเขาอะค่ะ จะเป็นรอยเขาเรียกว่ารอยปลีนะคะ ของเนื้อเยื่อที่เขาแบบเจริญเติบโตออกมาแบบเขาเจริญเติบโตไวมากนะคะ ก็จะทำให้เขาลักษณะเหมือนจะปลีออกแบบนี้นะคะ แต่ผิวเขาไม่แตกไม่อะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็จะแบบ โตไวนะคะ ทำให้ผิวของเขา ต่างจากผิวเดิมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เขาอวบใหญ่มากนะคะ ก็ถ้าเรามองแบบนี้ก็อาจจะไม่เห็นก็อย่างที่มุมเกษตรเปรียบเทียบเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบแบบนี้ก็คือจะเห็นหัวที่ เจริญเติบโตต่างกันอย่างชัดเจนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาทำการเปลี่ยนกระถางแล้วก็ตัดแต่งรากให้กับยิมโนบัลเดียนั่ม2ต้นที่ยังไม่ตัดแต่งนะคะสำหรับการเปลี่ยนกระถางแล้วก็ตัดแต่งรากนั้นก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ก็คือเราก็ถอดกระถางนะคะ ทำการถอดกระถางเขาออกมาเลยนะคะ ดินที่เราเคยใช้เนี่ยไม่ควรที่จะเอามาใช้ปลูกแคคตัสนะคะ แต่มุมเกษตรจะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ปลูกผักนะคะ เพื่อนๆ จะทำการรื้อนะคะ ที่จริง แคคตัสหรือว่าต้นไม้ของเรานะคะ ถ้าเกิดว่ารากเขายังไม่แน่นอย่างต้นนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเอาเขาไปปลูกกระถางแบบนี้ได้เลยนะคะ เอาไปปลูกแล้วก็เพิ่มดินได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราไม่ตัดแต่งรากเนาะ เราสามารถที่จะเอาเขาลงแบบนี้แล้วก็กลบดินเพิ่มได้เลยนะคะ ในกรณีที่ไม่ตัดแต่งราก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะตัดแต่งรากนะคะ เราก็จะรื้อนะคะ รื้อดินออกให้หมดนะคะเพื่อนๆ สำหรับหินภูเขาไฟนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอามาใช้ซ้ำก็สามารถทำได้นะคะ โดยการเอาไปล้างน้ำนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของดินเนี่ย มุมเกษตรแนะนำนะคะ ว่าเราไม่ควรเอากลับมาใช้ซ้ำนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีจริงๆเนี่ย ก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าก็จะเสี่ยงในเรื่องของโรคมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครที่จะมาใช้ก็ควรที่จะหมักไตรโคเดอร์มาเพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะคะ แต่ถ้าเราพอที่จะหาดินได้เนี่ยมุมเกษตรไม่แนะนำนะคะ ให้เราใช้ซ้ำนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ หลังจากที่เรารื้อออกมาเนี่ยระบบรากของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปลูกทั้งแบบนี้เลยเนี่ยก็คือเวลาที่รากเขาออกมาเขาก็จะออกตามรากฝอยนี้ใช่ไหมคะ อย่างเมื่อกี้ที่ถ้าเราปลูกทั้งดินเก่าแบบนั้นเลยเนี่ยก็คือเขาก็จะออกรากใหม่นะคะ จากรากฝอยพวกนี้นะคะ เขาก็จะหาอาหารได้น้อยนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตัดเขานะคะ ถ้าเพื่อนๆตัดเขาแบบนี้นะคะ ตัดพวกรากฝอยพวกนี้ทิ้งไปให้หมดเลยนะคะ เนี่ย พวกรากฝอยเล็กๆนี้มุมเกษตรจะทำการเล็มออกให้หมดนะคะ รากพวกนี้จะเป็นรากที่เขาเรียกว่า รากเก่านะคะ รากของเขาเก่าแก่แล้วนะคะ เขาก็จะมีลักษณะลอกๆแบบนี้ ถ้าเราสังเกตจะเหมือนไม้แก่ๆค่ะ ที่เขาเริ่มที่จะเปลือกเขาเริ่มลอกนะคะ นี่ก็จะเป็นรากเก่าของเขานะคะ การที่เราตัดแต่งรากแบบนี้เนี่ยจะทำให้รากใหม่เขาแตกรากใหม่ออกมานะคะ แล้วก็รากใหม่ของเขาเนี่ยเป็นรากที่แข็งแรงนะคะ จะเป็นราก หลักนะคะ คือรากที่เกิดใหม่จะเป็นรากหลักๆนะคะของเขานะคะ จะทำให้เขาโตไวนะคะเพื่อนๆ แต่อย่างที่เมื่อกี้มุมเกษตรบอกก็คือถ้าเราไม่ตัดแต่งแล้วแบบให้รากฝอยของเขาเนี่ยแตกรากใหม่ออกมา ก็คือรากใหม่ที่เกิดออกมาก็เป็นได้แค่รากฝอยนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เขาโตช้านะคะ ไม่โตอย่างเขาเรียกว่าไม่ก้าวกระโดดนะคะเพื่อนๆ แต่อย่างที่เมื่อต้นเมื่อกี้ที่มุมเกษตรให้เพื่อนๆดูอ่ะก็คือมุมเกษตรตัดแต่งรากแบบนี้นะคะ พวกเศษ ดินเศษหินนะคะที่เข้าไปอยู่ใน โคนหรือว่าในรากของแคคตัสของเรานะคะ พยายามรื้อออกให้หมดนะคะ เราเอาไปล้างก็ได้นะคะ ถ้าใครที่จะล้างก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จนะคะ เราก็จะเอาเขาไปวางผึ่งไว้นะคะ วางไว้ในร่มนะคะ ในร่มหรือว่าจุดที่แสงแค่ลำไรนะคะ วางไว้สักอย่างน้อย 3 วันนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาปลูกได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่างน้อย 3 วันนะ ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยแผลเขาไม่แห้ง โอกาสที่จะทำให้เขาเน่าก็มีเยอะนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าอย่าเอาไปวางไว้ในจุดที่อับชื้นนะคะ ถ้าอับชื้นเนี่ยเขาก็จะเน่าเลยนะคะ เพื่อนๆ แผลเขาจะไม่แห้งเนาะ อ่ะ ต้นนี้เราจะตัดแต่งให้กุดแบบมุมเกษตรเลยก็ได้นะ แต่ถ้าใครที่กังวลนะคะ ไม่ต้องตัดกุดขนาดนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำอีกต้นหนึ่งให้ดูนะคะ เพื่อนๆ วิธีนี้ไม่ต้องกลัวเขาตายนะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลถูกวิธีเขาไม่ตายแน่นอนนะคะ นอกจากว่าเพื่อนๆดูแลไม่เป็นนะคะ ต้นนี้มีเพลี้ยแป้งนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม เขาอยู่ในดินนะคะ เราไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นได้เนาะ เราไม่รู้นะคะว่าในดินเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะ สังเกตว่าแคคตัสของเพื่อนๆเนี่ยมีความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เขาเริ่มเหี่ยว เริ่มฟีบ หรือว่าสีซีดนะคะ เพื่อนๆก็รื้อออกมาดูระบบรากได้เลยนะคะ เห็นไหมอย่างต้นนี้เนี่ยอาการเขาปกติดีมากทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเขามีเพลี้ยแป้งนะคะ ต้นเมื่อกี้ไม่มีนะคะ ต้นนี้มีเนาะ ก็อาการเขาก็ปกติดีแต่มีเพลี้ยแป้งเนาะ อ่ะ ก็การเปลี่ยนกระถางก็เป็นการเช็คระบบรากไปในตัวด้วยเนาะ เปลี่ยนกระถางเราควรที่จะเปลี่ยนอย่างน้อยนะคะ 6 เดือนครั้งนะคะ หรือว่านานสุดก็ไม่ควรเกิน 1 ปีนะคะ เราก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ไม่กล้าตัดแต่งรากนะคะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ สำหรับ พวกยากันแมลงเนี่ย มุมเกษตรแนะนำนะคะว่าให้ใส่ 3 เดือนครั้งนะคะ เพราะว่าเขามีอายุของเขานะคะ ถ้าเกิน 3 เดือนแล้วเนี่ยเขาก็จะหมดฤทธิ์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มีอะไรที่แทรกอยู่ตามรากของเขานะคะ เราเอาออกมาให้หมดนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เวลาที่ บางทีเพื่อนๆสั่งต้นไม้มานะคะ แล้วก็สวนเขาไม่ได้ตัดแต่งรากให้นะคะ ก็คือเขาถอดกระถางแบบนี้นะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่สั่งแบบถอดกระถางนะคะ ก็คือเขาส่งแบบนี้ไปปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆไม่ควรที่จะเอาไปลงปลูกทั้งแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ที่ไม่กล้าที่จะตัดแต่งรากเยอะนะคะ อย่างน้อยก็ควรที่จะเล็ม รากฝอยเขา ที่ฝอยๆพวกนี้ออกไปให้หมดนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม พวกนี้จะฝอยมากนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เล็มออกไปให้หมดนะคะ อย่างน้อยอ่ะเวลาที่เขาเป็นแผลตรงนี้ใช่ไหมเวลาที่เขาแตกรากเขาก็ยังสามารถแตกตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้ารากฝอยพวกนี้อยู่นะเขาแตกรากก็คือบางทีเขาก็แตกมาจากรากเล็กๆพวกนี้ก็จะกลายเป็นรากฝอยนะคะ เป็นรากของรากฝอยอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งการที่จะทำให้ต้นแคคตัสของเราโตแบบก้าวกระโดดนี่ก็โอกาสก็จะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะตัดแต่งรากนะคะ หรือว่าบางทีถ้าแบบขนส่งสัก 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยรากพวกนี้เขาก็จะเริ่มแห้งนะคะ บางทีถ้าเกิดว่าแบบเขาแห้งแล้วบางรากที่เขาตายแล้วเนี่ยก็คือเราไปรดน้ำปุ๊บก็คือเขาชื้นเขาก็จะเน่านะคะ โอกาสที่เขาจะลามมาหาต้นเราก็มีนะคะ ถามว่าเยอะไหมก็เอาเป็นว่ามีโอกาสที่จะเน่าได้นะคะ ก็ว่าอย่างนั้นนะคะ แต่โอกาสรอดก็มีนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ใจถึงนะคะ ไม่กลัวก็ตัด ให้เหลือสัก1เซนนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เหลือสัก1เซนกำลังดีเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการเล็มรากฝอยพวกนี้ออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็พยายามทำความสะอาดนะคะ จุดที่มีดินมีหินนะคะ แทรกอยู่เนี่ยออกให้หมดนะคะ เพื่อนๆ เอาไปล้างเลยก็ดีนะคะ ไปล้างนะคะ อย่างของมุมเกษตรมีเพลี้ยแป้งเนี่ย ถ้าไปเอาไปแช่ยา เลยก็ดีนะคะ แต่มุมเกษตรไม่แช่นะ รากไหนที่เพื่อนๆคิดว่า ไม่อยากจะเหลือไว้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ อย่างรากนี้มีอยู่2รากมุมเกษตรก็ทำการตัดทิ้งแบบนี้เลยนะคะ เหลือแค่รากที่เป็นรากหลักแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ หลังจากนี้เราก็จะเอาเขาไปวางไว้นะคะ วางไว้อย่างมุมเกษตรเนี่ยจะเอาวางไว้ในตะกร้าแบบนี้นะคะ วางไว้แบบนี้นะคะ ในร่มนะคะ ในร่มแต่ว่าลมพัดผ่านดีนะคะ เป็นที่ที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ วางไว้อย่างน้อย3วันนะคะ 3-7 วัน รอให้แผลเขาแห้งดีนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาปลูกได้เลยนะคะ เพื่อนๆ การที่เราต้องวางเขาไว้เพราะว่าเราเพิ่งตัดเขาตรงนี้นะคะ โฟกัสนิดนึง เราเพิ่งตัดเขานะคะ ทำให้เขามีแผลพวกนี้นะคะ ถ้าเราไปปลูกทันทีเลยเนี่ย เขาก็จะมีโอกาสเน่าได้ เพราะว่าแผลเขายังไม่แห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ วางเขาไว้ก่อนนะคะ วางเขาไว้ให้เขา แห้งดีก่อนนะคะ เราค่อยเอามาปลูกนะคะ ต้นนี้มุมเกษตรตัดแต่งรากไปเมื่อวานนะคะ แผลก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปปลูกพร้อมๆกันเนาะ รอให้เขาแห้งก่อนนะคะ และ2ต้นนี้นะคะ ก็เป็น2ต้นที่มุมเกษตรเนี่ยได้ทำการตัดแต่งรากไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้เขาแผลแห้งดีแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตว่าแผลของเขาจะแห้งดีแล้วนะคะ จะไม่สดแล้วนะคะสำหรับแผลเนาะ เราก็สามารถที่จะเอามาปลูกได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เรามาทำการปลูกกันเลยค่ะ การปลูกก็ง่ายๆนะคะ เราก็เลือกดินที่เราจะใช้ปลูกนะคะ สูตรการผสมดินก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเลยนะคะ แต่ของมุมเกษตรเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของแกลบด้วยนะคะ แล้วก็ในการปลูกมุมเกษตรก็จะเลือกใช้กระถางที่เป็นทรงสูงนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะใช้กระถางที่ เขาเรียกว่า เป็นกระถางทรงกว้างนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่พอดีกระถางของมุมเกษตรหมดนะคะ มุมเกษตรก็เลยจะเลือกใช้ทรงสูงนะคะ ขอบ4นิ้วนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ ก็อาจจะเล็กไปสำหรับบันเดียนัมของมุมเกษตรนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขา สูงนะคะ รากยังสามารถที่จะชอนชัยลงไปลึกได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พออนุโลมให้ใช้ได้นะคะ เป็นกระถางสำหรับปลูกต่อนะคะ แต่วันนี้มุมเกษตรเอามาใช้ปลูกบันเดียนัมนะคะ ของมุมเกษตรเนี่ยต้นใหญ่มากเห็นไหม แต่ก็ยังพอใช้ได้นะคะ เดี๋ยวยังไง อีกสักพักหนึ่งนะคะ มุมเกษตรค่อยหากระถางที่ไซส์ใหญ่กว่านี้มาปลูกนะคะ เพื่อนๆ การที่เพื่อนๆจะปลูกไม้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ควรที่จะใช้กระถางนะคะ ที่มีปากกว้างนะคะ ห่างจาก ต้นบันเดียนัมเนี่ยออกไปอย่างน้อยสัก1นิ้วนะคะ เพื่อนๆ สัก1นิ้วหรือว่าอย่างน้อยสุดก็ครึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าไม้ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะโตไวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะใช้กระถางที่เหมาะสมกับเขานะคะ แต่วันนี้มุมเกษตรไม่มีก็สามารถที่จะใช้กระถางนี้แทนได้นะคะ เพราะว่าเขามีทรงที่ยาวสูงนะคะ ก็ใช้แทนได้นะคะ โอเค เริ่มต้นเลยนะคะ เราต้องใส่ขุยมะพร้าวนะคะ หรือว่าหินภูเขาไฟ หรือว่าถ่านนะคะ รองก้นกระถางก่อนนะคะ เพื่อที่จะปิดรูนะคะ ปิดรู เขาเรียกว่ารูระบายน้ำนะคะ ของเขาออกให้หมดก่อน ไม่ให้ดินรั่วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เป็น ดินนะคะ ลงไปนะคะ ตามด้วย ยากันแมลงนะคะ แล้วก็ออสโมโคสนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ เพื่อนๆควรที่จะใส่นะคะ เพราะว่า แคคตัสของเราเนี่ย เขาต้องการสารอาหารในการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็บางทีเราก็ไม่สะดวกที่จะมาใส่ปุ๋ยให้เขาบ่อยๆนะคะ เราก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ แล้วก็วางแคคตัสของเรานะคะ มุมเกษตรจะวางแคคตัสค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือกระถางของมุมเกษตรเนี่ยเขา ปากเขากว้างปากเขาไม่กว้างนะคะ ปากเขาเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะวางต้นแคคตัสของมุมเกษตรให้สูงหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ขอบของแคคตัสของมุมเกษตรเนี่ยชนกับขอบของกระถางนะคะ เคาะนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยแทรกเข้าไปอยู่ตรงช่องว่างที่อยู่ระหว่างรากของแคคตัสกับ กระถางนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็คือแคคตัสของเราต้นใหญ่ก็จริงนะคะ แต่ว่ากระถางเนี่ยเขาทรงสูงนะคะ สามารถรับน้ำหนักของแคคตัสได้นะคะ แล้วก็ หัวแคคตัสของเราเนี่ยเราก็วางลอยๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขามีพื้นที่ในการเจริญเติบโตออกข้างๆนะคะ เพราะถ้าเพื่อนๆวางเขาให้อยู่ระดับกับขอบของกระถางเลยเนี่ย เวลาที่เขาขยายตัวออกมา ก็คือเขาก็จะชนกับขอบกระถางนะคะ แล้วก็จะทำให้เขาผิดรูปได้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุมเกษตรก็ปลูก อะไรนะ บันเดียนั่มนะคะ ของมุมเกษตร 2 ต้นนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องช่วยมุมเกษตรดูนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย 2 ต้นนี้ยังไม่เต็มกระถางนะคะ ดูขอบนะคะ แล้วก็ต้นนี้เขาก็จะทรงแบนๆนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนจะขาดน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาก็ขาดน้ำขาดสารอาหารด้วยแหละ เพราะว่ามุมเกษตรไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตามการเจริญเติบโตเขานะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงของเขาในโอกาสต่อไปนะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่ารากของเขาติดแล้วเนี่ย มุมเกษตรจะมาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ทีนี้ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเนี่ย มุมเกษตรจะยังไม่รดน้ำนะคะ จะพักเขาไว้ก่อนนะคะ สัก 2 วันนะคะ หลังจากนั้นมุมเกษตรก็จะรดน้ำให้เขานะคะ แต่จริงๆเพื่อนๆสามารถที่จะรดน้ำให้เขาได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราพักจนรากเขาแห้งดีแล้วนะคะ หลังจากที่เราปลูกเราสามารถที่จะรดน้ำได้เลยเนาะ หรือว่าใครที่จะไม่รดน้ำก็พักไว้สัก 2-3 วันนะคะ เราค่อยรดน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆ การที่เราเปลี่ยนรากเสร็จเนี่ย ถ้าเราพอมีพื้นที่นะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนรากสิ ปลูกเขาเสร็จเนี่ย เราควรที่จะเอาเขาไปวางไว้ในจุดที่ ไม่มีแดดก่อนนะคะ ก็คือจุดที่พรางแสง อย่างในโรงเรือนก็พรางแสง 50% นะคะ วางไว้อย่างนั้นนะคะ หรือว่าใครที่จะเอาวางไว้ใต้โต๊ะก่อนก็ได้นะคะ ที่ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยฟื้นตัวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยขยับเขาออกแดดก็ได้ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปประยุกต์ใช้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีพื้นที่หลังจากที่เราปลูกเสร็จเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปวางไว้ในโรงเรือนในจุดที่พรางแสง 50% ได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่านไปสัก 5 วัน 7 วันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มที่จะมีหนามใหม่แทงออกมาตรงนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะสังเกตหัวเขาค่อยๆขยายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่มุมเกษตรเนี่ยเปลี่ยนกระถางเขาได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ 2 อาทิตย์นะคะ เขาก็เริ่มติดแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตแผลตรงนี้นะคะ เขาก็เริ่มที่จะมีเขาเรียกว่าเนื้อใหม่แทรกเข้ามานะคะ ก็คือเวลาที่ไม้เราโตเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะขยายตัวนะคะ เราก็จะเห็นผิวใหม่ของเขาออกมาเป็นร่องแบบนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ ก็คือเขาเริ่มที่จะมีรากแล้วนะคะหนามเขาเริ่มแทงใหม่แล้วนะคะ ก็แปลว่าเขาติดแล้วมีรากเดินแล้วนะคะ แล้วก็หัวเขาเริ่มขยายแล้วนะคะ แล้วก็อย่างต้นนี้ที่ต้นคลิปมุมเกษตรให้ดูนะคะ เป็นไม้ชุดเดียวกันนะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรเปลี่ยนกระถางก่อนนะคะ ต้นนี้เปลี่ยนตามทีหลังนะคะ ต้นนี้เปลี่ยนประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ต้นนี้น่าจะ 2 เดือน 3 เดือนไม่เกินนี้นะคะ ส่วนต้นนี้เนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็ตั้งแต่ถอดรากมาพักไว้ก็น่าจะ 3 อาทิตย์นะคะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางของบันเดียนั่มนะคะ แล้วก็เราก็มาพูดถึงข้อดีของการเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ที่สวนดูนะคะ แล้วก็ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์แบ่งปันให้กันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ เคย เลี้ยงบันเดียนั่มนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ดีๆที่อยากจะแบ่งปันให้มุมเกษตรก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ